ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนอนุบาลครูทิพย์ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยคณิตคิดสนุกค่ะ
นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ 1 2 3 4 5 อีกฝูง บินล่องลอยมา 6 7 8 9 10 ตัว สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับครูทิพย์ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้กันในหน่วยคณิตคิดสนุก เด็กๆคะเมื่อกี้คุณครูทิพย์ร้องเพลงเห็นนกกระจิบมีกี่ตัวคะ มี10ตัวใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูทิพย์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ตัวเลข1ถึง10กันนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
เลข1มีช้างอยู่1ตัว เด็กๆช่วยครูทิพย์นับหน่อยนะคะ 1เลข2มีลิงอยู่2ตัว เด็กๆช่วยครูทิพย์นับหน่อยนะคะ 1 2เลข3มีหมูอยู่3ตัว เด็กๆมาช่วยครูทิพย์นับหน่อยนะคะ 1 2 3เลข4มีเป็ดอยู่4ตัว เด็กๆมาช่วยครูทิพย์นับหน่อยนะคะ 1 2 3 4เลข5มีสิงโตอยู่5ตัว เด็กๆมาช่วยครูทิพย์นับหน่อยนะคะ 1 2 3 4 5เลข6มียีราฟอยู่6ตัว เด็กๆมาช่วยครูทิพย์นับหน่อยนะคะ 1 2 3 4 5 6เลข7มีปลาอยู่7ตัว เด็กๆมาช่วยครูทิพย์นับหน่อยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 เลข8มีกระต่ายอยู่8ตัว เด็กๆมาช่วยครูทิพย์นับหน่อยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เลข9มีนกอยู่9ตัว เด็กๆมาช่วยครูทิพย์นับหน่อยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9เลข10มีไก่อยู่10ตัว เด็กๆมาช่วยครูทิพย์นับไก่หน่อยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้รู้จักตัวเลข1ถึง10 กันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย